ทำใจของเราเนี่ยให้ว่างว่าง ว่างเปล่าจากความคิดทั้งมวล ว่างว่างโล่งๆ ใจต้องเกลี้ยงนะลูกนะ ว่างว่าง เหมือนเราไม่เคยคิดอะไรมาก่อนเลยนะ ถ้าตรงนี้เลย ถ้าลูกทำเป็นนี่นะจ๊ะ พอหลับตาผ่อนคลาย ใจว่างๆ มันจะหล่นลงไปเลย คล้ายๆมันจะเคลื่อน ไปหยุดอยู่ตรงกลางกายฐานที่7เองเลยเนี่ย ถ้าทำเป็นเนี่ยนะ แค่เราปลือตา ผ่อนคลาย ใจว่างๆเกลี้ยงๆใจใสๆบริสุทธิ์ จะลงไปที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7เองเลย จะไปอยู่ภายในตัวของเราเลย ตั้งแต่รู้สึกว่าอยู่ในตัวจนกระทั่ง ร่างกายเนี่ยเราหลุดจากความรู้สึกที่ร่างกาย คือกายหยาบเนี่ยมันจะหายไปเลยนะ ความรู้สึก ของกายหยาบจะหายไป ตัวหาย เหลือแต่ใจที่นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย มันจะไปอยู่ตรงนั้นเลยนะ อยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ กายก็ค่อยๆเบา สบาย เพิ่มขึ้น ความรู้สึกเบาสบายจะเพิ่มขึ้น จนกระทั่งเราชอบ ที่จะ นั่งเจริญสมาธิภาวนา ไม่อยากจะไปไหนเลยไม่อยากทำอะไรเลยไม่อยากอยู่ตรงเนี้ยนิ่งๆอยากนิ่งอย่างเดียว แล้วก็จะเริ่มรู้จักคำว่านิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆเราจะเข้าใจเพิ่มขึ้น แจ่มแจ้ง เพราะเราเริ่มมีประสบการณ์ ภายในที่รู้สึกอย่างนี้จริงๆ มันจะโล่งว่าง แล้วความสุขก็จะค่อยๆเกิดขึ้น ทีละน้อยแล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ใจเราก็ยิ่ง พึงพอใจอยากหยุดนิ่งๆนุ่มๆอย่างเนี้ยไปนานๆเองเลย อยากนั่งเฉยๆเริ่มเข้าใจคำว่านิ่งเฉยๆอย่างนุ่มๆ พอเราทำตรงนี้เป็นแล้วเดี๋ยว ความรู้สึกขยายมันก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่ม ใจยิ่งใส บริสุทธิ์ จนแสงสว่างภายในเกิดขึ้น เกิดขึ้นเองนะจ๊ะ เป็นแสงสว่างนุ่มๆเนียนตาละมุนใจเนี่ย ตั้งแต่เหมือนฟ้าสางๆ จนกระทั่งเหมือนกลางแจ้งในยามเที่ยงวัน แล้วก็เพิ่มกันไปเรื่อยๆตามความ ละเอียดของใจ ที่เกิดจาก หยุดกันนิ่ง มันจะค่อยๆเป็นไปเอง แล้วใจก็จะเคลื่อนผ่านกลางแสงสว่างเข้าไป ถ้านิ่งมาก สมบูรณ์ขึ้นถ้าลูกฝึกให้ชำนาญนี่แหละจะ สมบูรณ์ขึ้นมันจะปลื้ด ถึงดวงเลย มันจะปลื้ดถึงเลย แต่ถ้าหากมันยังไม่สมบูรณ์ก็จะค่อยๆแต่ความสุขก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมันจะใส จะบริสุทธิ์ จะชอบความรู้สึกนี้เนี่ย ซึ่งตอน อยู่ทางโลกไม่เคยเจอเลย มันจะใส บริสุทธิ์ แล้วก็ปื๊ดถึงดวง ตั้งแต่ดวง บางท่านก็เป็นจุดเล็กๆเหมือนดวงดาวในอากาศ ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าในตอนกลางคืน บางท่านก็เหมือนดวงจันทร์เลย ขนาดนี้ไม่แน่นอนก็แล้วแต่ ใจที่หยุด นิ่งนุ่มเบาสบาย แต่ขนาดไหนก็แล้วแต่ จะมาพร้อมกับความสุขสดชื่นเบิกบาน มีชีวิตชีวาทีเดียว ร่างกายของเราจะกระปรี้กระเปร่า เราจะชอบมากเลยเนี่ยมีความพึงพอใจ กับอารมณ์เนี่ย ใจก็จะยิ่งนิ่ง นุ่ม สบาย แต่บ้างก็เป็นองค์พระ เกิดขึ้น ในช่วงแรกๆจะเป็นอย่างเงี้ย เราก็ ฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างเดียว โดยไม่เน้นภาพ ไม่เค้นภาพ ให้นิ่งนุ่ม ดูเฉยๆ เหมือนคนเจนโลกที่ดู สรรพสัตว์สรรพสิ่งคนสัตว์สิ่งของด้วย ใจที่เป็นปกติเฉยๆเนี่ย ไม่ยินดีไม่ยินร้ายอะไรเนี่ย อารมณ์จะเป็นกลางๆเพราะผ่านโลกมามาก เห็นก็เฉยๆ เห็นภาพภายในมันเกินเนี่ย พอถึงจุดมันก็จะ เฉยๆแต่ มีความสุข คือเฉยกับสุขนี่มันจะมาพร้อมกัน ใจมันนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเฉยเฉย แต่มีความสุข เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ภาพจะยิ่งชัดเจนเพิ่มขึ้น ถ้าเรายิ่งเฉยๆนะจะหยุดนิ่งนุ่ม เบาสบายเฉยๆ ภาพก็จะยิ่งชัด ตั้งแต่น้อยกว่าลืมตาเห็น มาถึงก็เท่ากับเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก กระทั่งยิ่งกว่าลืมตาเห็น มันก็ จะเป็นไปตามขั้นตอนของมัน ทั้งหมดที่ขึ้นอยู่กับหยุดนิ่งเฉยๆ ใจเกลี้ยงเกลี้ยงโล่งโล่งว่างว่าง สบายสบาย ต้องโล่งโล่งว่างว่างสบายสบาย เดี๋ยวนิ่งนุ่มเบาสบายก็เกิดขึ้น ความสุขมา ความบริสุทธิ์ของใจก็มา แสงสว่าง ก็มาเกิดขึ้น การเห็นเป็นภาพก็มา ทั้งชัดทั้งใสทั้งสว่าง เราก็ต้องทำซ้ำๆฝึกให้ชำนาญเลย ทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดิน แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆความชำนาญก็จะค่อยๆ เกิดขึ้นตามวันเวลาที่เราฝึกฝน และสักวันหนึ่งเมื่อตรงนี้ชำนาญแล้วเนี่ย เราก็จะได้ศึกษาเรียนรู้วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป